ณ กรุงอิสตันบูล เพทริส มือปืนรับจ้างสุดอันตราย ได้ยิงสังหารเหล่าเจ้าหน้าที่ เอ็ม ไอ ซิกส์ ชิงฮาร์ดดิสก์หนีไป ข้อมูลในนั้นสำคัญมากขนาดที่ว่าเอ็มสั่งเจมส์ บอนด์สายลับมือฉกาจให้ทิ้งเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บ ปล่อยตาย ให้เขาตามชิงฮาร์ดดิสก์คืนมาให้ได้ โดยมีอีฟ เจ้าหน้าที่สาวมาช่วยเขาอีกแรง เจมส์ตามไล่หลัง อีฟขับดักหน้า แต่เพทริสกระโดดลงสะพานหนีขึ้นรถไฟ เจมส์จึงต้องตีตั๋วขึ้นไปบ้าง เพทริสเจอรถขุดเป็นเกราะหนายิงไม่เข้า เขาจึงยิงปลดตู้ขบวนแทน บังคับให้เจมส์ต้องสร้างสะพานเชื่อมเฉพาะกิจ อีฟขับมาจนสุดถนน รถไฟกำลังจะเข้าอุโมงค์ในไม่กี่วินาทีข้างหน้า มีเพียงจังหวะเดียวที่เธอจะยิงได้ และเอ็มสั่งให้เธอเหนี่ยวไก <laughs> สามเดือนหลังการตายของสายลับเจมส์ บอนด์ แกเรธ มาลอรี ประธานคณะกรรมการหน่วยสืบราชการลับคนใหม่ เรียกเอ็มมาเพื่อบังคับเกษียณ ด้วยความผิดที่เธอปล่อยฮาร์ดดิสก์บรรจุรายชื่อสายลับหลุดออกไป ทว่าเอ็มไม่ยอมออก เพราะงานของเธอยังไม่จบ ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆในเร็ววัน เพราะระหว่างทางขากลับนั้น ใครบางคนแฮ็กเข้าเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม ไอ ซิกส์ เปิดระบบแก๊ส บังคับให้เอ็มดูอาคารระเบิดโดยไม่สามารถช่วยอะไรได้ ควันไฟไหลลอยขึ้นฟ้า พร้อมข้อความข่มขู่ที่ส่งมาให้เอ็ม จงสำนึกบาปที่เคยทำ เพราะเจ้ากรรมนายเวรกำลังมาเพื่อปิดบัญชีเธอแล้ว 007 พลิกรหัสพิฆาตพยัคฆ์ร้าย สามเดือนเต็มกับการพยายามปรับตัวรับชีวิตหลังความตาย แม้เจมส์จะมีอิสระบนชายหาดที่ทั้งโลกไม่สนใจ แต่มันกลับรู้สึกเปล่าดายและไร้ความหมาย อาจเพราะอิสระเสรีไม่ใช่สิ่งที่เขาโหยหา ในคืนที่สายฝนพรำราวร่ำไห้ มันคือคืนที่เอ็มพบสายลับคนเดิมฟื้นขึ้นมาจากหลุม แม้เจมส์จะไม่พอใจที่เอ็มสั่งให้อีฟเหนี่ยวไก แต่เขารู้ดีว่ามันคือความเสี่ยงที่มากับอาชีพ และพร้อมจะก้าวข้ามเรื่องขุ่นข้องนั้นไป เพราะมีศัตรูรายใหม่ที่ต้องจัดการ เพื่อจะกลับมารับภารกิจ เจมส์ต้องผ่านการทดสอบที่บังเกอร์ลับใต้ดิน คือสำนักงานแห่งใหม่ของ เอ็ม ไอ ซิกส์ เป็นที่ที่เจมส์รู้ว่าสังขารเขาย่ำแย่เพียงใด แต่แม้จะสอบตกระนาว ทั้งมีอาการเสพติดยาและเหล้า สภาพจิตใจก็พังยับ แต่เอ็มก็ยังให้เขาผ่าน อย่างค้านสายตามาลารีเป็นที่สุด เนื่องจากเขากังขาในศักยภาพของเจมส์ มาลารีเชื่อว่า 007 คนเดิมได้ตายไปแล้วตั้งแต่ที่โดนยิงบนขบวนรถไฟ เจมส์มารับอุปกรณ์จากเด็กหนุ่มแว่นหนาเตอะที่บังเอิญเป็นอัจฉริยะเครื่องกลและคอมพิวเตอร์ คิว ผู้ให้ปืนพิเศษกับเขา มีระบบล็อกตัวเองด้วยฝ่ามือ ทำให้ศัตรูใช้ปืนของเขาไม่ได้ พร้อมกับให้วิทยุส่งคลื่นติดตามตัวไปด้วย และเพื่อจะตามรอยคนร้าย เบาะแสเดียวที่เหลืออยู่ คือเศษกระสุนที่เพทริสยิงไหล่เจมส์ มันนำเขามายังเซี่ยงไฮ้ให้เจมส์ได้แก้มืออีกครั้ง เจมส์ตามเพทริสขึ้นลิฟต์มาอย่างยากลำบาก วายร้ายซุ่มในเงามืด ตัดกระจก ประกอบปืน แล้วเหนี่ยวไกสังหารเหยื่อที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้าม เจมส์ดึงศัตรูเอาไว้ไม่ไหว ทำเพทริสตกลงไปตายก่อนทันจะได้ข้อมูล สองสิ่งที่เหลืออยู่คือใบหน้าหญิงสาวผู้สมรู้ร่วมคิดในตึกฝั่งตรงข้าม และเหรียญคาสิโนในกระเป๋ามันนำทางเขาไปยังมาเก๊า ในโรงแรมนั่นเองที่อีฟมาเยือนเจมส์ถึงห้อง หลังถูกพักงานภาคสนามไปช่วงหนึ่งด้วยข้อหายิงเพื่อนร่วมงาน ตอนนี้เธอถูกส่งมาช่วยทำภารกิจ ซึ่งเจมส์ก็ยินดีต้อนรับเธอ เพราะเขาโกรธสาวสวยไม่ลงอยู่แล้ว และใครเล่าจะรู้ว่าเขาอาจอยากให้เธอช่วยเรื่องอื่นๆด้วย เจมส์นำเหรียญของเพทริสมารับเงินค่าจ้างสังหาร และที่คาสิโนนั่นเองที่เขาได้พบเซเวอรีน หญิงสาวผู้สมรู้ร่วมคิด แม้เธอจะวางท่าสวยสง่าเป็นนางพญา แต่เจมส์มองออกว่าเธอกำลังหวาดกลัว จากรอยสักที่ข้อมือ เธอเคยโดนจับขายตัวแต่เล็ก ซึ่งใครบางคนช่วยเธอไว้ แต่ในตอนนี้เขาควบคุมเธอไม่ต่างจากนักโทษ ใครคนนั้นคือคนที่เจมส์ขอให้เซเวอรีนพาไปหา ซึ่งหญิงสาวตกลงด้วยเงื่อนไขเดียวว่าเจมส์ต้องฆ่าคนคนนั้นให้เธอ เธอจะรอเขาอยู่บนเรือ หากเจมส์รอดจากคาสิโนแห่งนี้ไปได้ ที่นอกชายฝั่งแห่งมาเก๊า มีเกาะร้างแห่งหนึ่ง ชาวเมืองได้รับการแจ้งเตือนว่าสารเคมีรั่วไหล จนอพยพหนีออกไปจนหมด ทว่าความจริงแล้ว มันคือการปล่อยข่าวลวงเพื่อจะได้ทั้งเกาะมาเป็นแหล่งกบดานของตน อดีตสายลับ เอ็ม ไอ ซิกส์ อัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ ผู้ผันตัวเองมาเป็นผู้ก่อการร้ายไซเบอร์ ราอูล ซิลวา ซิลวาสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเนรมิตทุกสิ่งได้ตามชอบใจ ตั้งแต่เปลี่ยนผลการเลือกตั้ง ก่อจลาจล หรือจุดระเบิดในตึกที่อยู่ห่างไปครึ่งโลก เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังการขโมยรายชื่อสายลับในฮาร์ดดิสก์ และซิลวาต้องการให้เจมส์มาร่วมงานด้วย แต่ก่อนเจมส์จะตัดสินใจ ซิลวามีเกมแก้เครียดมาให้เล่น เพื่อหย่อนใจคลายเหนื่อย โดยจับเซเวอรีนมัด วางแก้วเหล้าไว้บนหัวเธอ ด้วยปืนที่เขากับเจมส์ถือคนละกระบอก ใครยิงแก้วเหล้าได้ตกก่อน เป็นฝ่ายชนะ ซิลวาเป็นฝ่ายชนะ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าต้องให้หญิงสาวมีชีวิตรอดหลังจบเกม เจมส์จึงฉวยโอกาสซัดเข้าเหล่าร้ายในทันที ซึ่งด้วยวิทยุของคิวพากำลังเสริมมาช่วยกันล้อมจับราอูซิลวาได้สำเร็จในที่สุด ในอดีตซิลวาทำเกินคำสั่งแหกเข้ากองทัพจีนตอนช่วงเปลี่ยนผ่านเกาะฮ่องกง เอ็มไม่มีทางเลือกนอกจากต้องส่งตัวเขาให้จีนไป ซิลวาพยายามฆ่าตัวตายด้วยไซยาไนด์ แต่เขากลับไม่ตาย สิ่งที่เหลืออยู่คือใบหน้าพิกลพิการกับความแค้นฝังแน่นเต็มหัวใจ เขาทุ่มชีวิตรักษาความลับของเอ็มไม่บอกใคร แต่เอ็มกลับยินดีปล่อยเขาตายในคุกโดยไม่เหลียวแล และใบหน้าของผู้ทวงแค้นนี้กลับมาเพื่อปิดบัญชีเธอ และแม้ว่าคนร้ายจะถูกจับ แต่ด้วยรายชื่อสายลับที่โดนแพร่งพราย เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่มากมายโดนจับและฆ่า ทางรัฐสภาจึงเปิดการไต่สวนเอ็ม ในขณะที่คิวเอาแล็ปท็อปของซิลวามาต่อเข้าระบบเพื่อหาข้อมูล และเป็นเจมส์เห็นชื่อสถานีรถไฟใต้ดินเก่าที่ถูกปิดใช้งานไปแล้ว ทั้งสองจึงรู้ว่ามันคือแผนที่ของรถไฟใต้ดินลอนดอนนั่นเอง แต่กลายเป็นว่าแล็ปท็อปของซิลวาสั่งเปิดประตูนิรภัยทั้งหมดรวมถึงห้องขัง มันคือแผนที่วายร้ายวางไว้แต่แรก ยอมให้โดนจับมายังฐานบัญชาการใต้ดิน และเป้าหมายสุดท้ายคือสิ่งที่เจมส์กลัวที่สุด ด้วยการปลอมตัวในชุดตำรวจ บวกผู้คนมากมายในสถานี ช่วงชั่วโมงเร่งด่วน กว่าคิวจะรู้ว่าซิลวาอยู่บนขบวน รถไฟก็ออกตัวแล้ว เจมส์คิดว่าตนจับซิลวาได้อยู่หมัด แต่จริงๆแล้วเขาเสียรู้วายร้ายเข้าอย่างจัง ด้วยความเห็นใจที่เอ็มโดนถล่มอยู่ฝ่ายเดียว มาลอรีช่วยเปิดโอกาสให้เธอได้แก้ต่างให้ตัวเอง ผลงานของเธออาจยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ แต่ทุกครั้งเธอตัดสินใจกระทำด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรี หน้าที่ และจิตสำนึกที่ดี อย่างที่เอ็มกล่าวไว้เสมอ ตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วมาเสียใจภายหลัง มันไม่ใช่มืออาชีพ และเธอเชื่ออย่างนั้นเต็มหัวใจ แม้ผลลัพธ์ของมันจะต้องแลกด้วยชีวิตตนก็ตาม เจมส์ใช้ไหวพริบยิงเข้าถังดับเพลิง บังเป้าหมายจากสายตาซิลวา บังคับศัตรูให้ถอยร่นในขณะที่ตนลักพาตัวเอ็มขึ้นรถหนี เพราะซิลวาวางแผนมาอย่างดี และวิธีที่จะล้มแผนคู่ต่อสู้ได้ คือการล่อวายร้ายออกจากฐานที่มั่น เจมส์แวะเปลี่ยนรถมาเป็น Aston Martin ดี บี ไฟว์ คันเก่า พร้อมอุปกรณ์ครบครันยันที่นั่งดีดตัว ให้คิวโรยร่องรอยบนไซเบอร์นำทาง ใช้เอ็มเป็นเหยื่อล่อ หลอกซิวามายังสกอตแลนด์ ชัยภูมิที่เจมส์จะได้เปรียบ สถานที่ที่เขาปฏิเสธมาตลอดชีวิต Skyfall มันคือบ้านเก่าสมัยวัยเยาว์ของเจมส์ พวกเขาได้พบคินเคด คนดูแลบ้านผู้ชราแล้ว แต่ใจยังสู้เต็มร้อย ผู้ซึ่งพาเอ็มไปดูประตูลับของคฤหาสน์ทางหลบภัยใต้ดินทอดไปยังโบสถ์ที่อยู่ห่างออกไป เบื้องหลังบานประตูนั้นที่เจมส์ในวัยเยาว์เข้าไปเพื่อหลบซ่อนจากเงื้อมเงาของความเสียใจที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ไป คินเคดบอกเอ็มว่าเด็กชายที่กลับออกมาสองวันให้หลังไม่ใช่คนเดิมอีกเลย เพราะทรัพย์สินต่างๆโดนขายตอนที่เจมส์ถูกประกาศว่าตายเมื่อสามเดือนก่อนทำให้ปืนไรเฟิลเหลืออยู่แค่สองกระบอก กระสุนเพียงหยิบมือมีดล่าสัตว์และระเบิดเหมืองอีกแท่ง ซึ่งพวกเขาจะเอาชนะศึกนี้ได้ด้วยการเตรียมตัวที่ดีและมีสมองเท่านั้น เหล่าสมุนของซิลวามาถึงในที่สุด พวกนั้นดาหน้าเข้าหาคฤหาสน์และเจมส์ได้สอนเหล่าร้ายว่าอย่าประมาทรถเก่าเป็นอันขาด สมุนชุดแรกตายเรียบแต่ซิลวาไม่ได้มาด้วยเพราะระดับหัวหน้าต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ทั้งคฤหาสน์โดนยิงจนพรุนเจมส์ให้คินเคดพาเอ็มล่วงหน้าออกทางอุโมงค์ ซิลวาใช้ระเบิดเพลิงบีบให้เจมส์ออกจากที่ซ่อน โดยไม่รู้ว่าเจมส์ลากถังแก๊สออกมามัดติดระเบิดเอาไว้หากซิลวาอยากเล่นกับไฟเจมส์ก็มีของใหญ่มาให้เล่น Skyfall ไม่เหลือแม้แต่ซากเฮลิคอปเตอร์ของซิลวาก็เช่นกัน แต่ด้วยแสงวูบไหวที่อยู่ห่างออกไปแม้จะเล็กแต่เห็นเด่นดวงชัดเจนในความมืด มันคือการแข่งขันกันครั้งสุดท้ายของเจมส์และซิลวาว่าใครจะไปถึงเป้าหมายก่อนกัน แต่เจมส์มาจนมุมที่ทะเลสาบน้ำแข็ง เขาคว้าปืนของสมุนยิงพื้นทะลุหล่นลงไปในน้ำเยือกข้างใต้ ซิลวาเข้ามาถึงตัวเอ็มในที่สุด ความแค้นที่สั่งสมมานานนับสิบปีกำลังจะสำเร็จผลในวันนี้ และเมื่อเห็นเธอบาดเจ็บจากแผลโดนยิง ซิลวาจึงยัดปืนใส่มือเอ็ม กอดชิดแนบแน่น บังคับให้เธอลั่นไก ใช้กระสุนนัดเดียว ปลดปล่อยพวกเขาทั้งสองคนจากวังวนความทรมานนี้เสียที แต่ทว่าเจมส์ไม่ยอมให้จบแบบนั้น ในอ้อมกอดของเจมส์ เอ็มทนพิษบาดแผลไม่ไหว และแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตตน แต่เธอไม่เคยเสียใจในสิ่งที่เลือกเลย แม้แต่วินาทีเดียว เจมส์ได้กลับมาพบอีฟอีกครั้ง ที่นั่นเองที่เจมส์ได้รู้ว่าเธอนามสกุลมันนี่เพนนี และเธอวางมือจากงานภาคสนามอย่างถาวร เพื่อมาเป็นเลขาหน้าห้องให้เอ็มคนใหม่ แกเรธ มาลอรี ซึ่งหากจะมีสิ่งใดที่เอ็มคนก่อนสอนเจมส์ไว้ คือการเลือกทางของตนเองโดยไม่เสียใจ และการทำหน้าที่ต่อไป คือทางที่เจมส์เลือกแล้ว ให้สมกับที่เธอไว้ใจเขา จวบจนวาระสุดท้าย